ตอนนี้ก็พี่ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีเป็นมงคลนะคะ อยากจะ เป็นตัวแทนของทุกๆคนอวยพรให้น้องทั้งสองคนเนี่ยมีชีวิตสมรสที่มีความสุขราบรื่นนะคะ แล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่นรักกันนานๆตลอดไปนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านประธานของเราด้วยค่ะ
เนื่องในโอกาสที่เป็นมงคลวันนี้นะครับ ผมก็อาจจะขอ เป็นตัวแทนนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ช่วยดื่มอวยพรให้กับบ่าวสาวทั้งคู่นะครับ ใช่ ใช่ ใช่
ขอเสียงปรบมือให้คุณเพชรวณิชวิทย์นะคะตำแหน่งผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายการเงินบริษัท CRC ไทยวัสดุจำกัดด้วยนะคะ อะไรคะที่แบบว่าเห็นในตัวผู้ชายคนนี้ปุ๊บแล้วใช่เลยคนนี้แหละคู่ชีวิตฉัน
เขาเป็นคนที่ ดูแลใส่ใจในทุกรายละเอียดของเรา รู้ใจในทุกๆเรื่อง
อ๋อรู้ใจในทุกๆเรื่องเลยนะคะ แล้วคุณป๊อปล่ะคะอะไรเอ่ยที่ เห็นในตัวคุณเมย์แล้วเรารู้สึกว่า นี่แหละถูกใจและคู่ชีวิตของฉันเลย
ก็ May เขาเป็นคนที่ อดทนที่อดทน
ค่ะ
ทำอะไรก็ทำ
ค่ะ
เหมือนแบบ ตากแดดตากฝนตากอะไรยกของหนักอะไรได้หมด คือเหมือนเป็นคนที่อดทน
วันนี้เจ้าบ่าวและเจ้าสาวของเรานะคะมี Presentation นะคะให้ทุกท่านได้รับชมด้วย เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักนะคะกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันสักนิดนึงค่ะเรียนเชิญค่ะ
My heart beat fast as I looked at you.
ร้านอาหารแถวมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
สิ่งที่ต้องปรับปรุงเหรอครับไม่มีครับเพราะว่าผมชอบเขาที่นิสัยเขาเป็นอย่างนี้ครับไม่ต้องมาปรับปรุงอะไรกับผมแล้วครับ ผมชอบเขาที่เขาเป็นอย่างนี้ครับ ดีที่สุดแล้วครับ
สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ ขอบคุณที่ดูแลกันมา อย่างดีมาโดยตลอดตั้งแต่วันแรกที่คบกันจนถึงวันนี้ ก็คือดูแลเอาใจใส่กันเป็นอย่างดี ไม่ใช่แค่ดูแล แค่ตัวเราแต่ว่ายังดูแลไปถึงครอบครัวพ่อแม่พี่น้องของเรา ประหนึ่งว่าเป็นครอบครัวของตัวเอง อาจจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยได้พูดคำว่ารักแต่ก็ ชอบที่จะแสดงออกไว้ให้เห็นจากการกระทำมากกว่าว่า เรารักตลอดขอบคุณค่ะ
ในใจที่อยากจะบอกก็ต้องบอกว่าขอบคุณนะครับที่มาเลือกผู้ชายธรรมดาคนนี้ครับเป็นคู่ชีวิตครับก็ จะดูแลให้ดีที่สุดครับก็จะทำให้ผู้หญิง คนนี้เป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกได้มาคบกับผู้ชายคนนี้ครับ
I swear to always fight for us, and I swear no one can touch this love. Oh, I will make you, I will make you mine. You are all I'd ever need. And you are more than I could hope you'd be. You are home to me, my love.
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวของเราด้วยค่ะ ข้างล่างใจเย็นๆใจเย็นๆในลำดับถัดไปค่ะขออนุญาตเรียนเชิญประธานในพิธีนะคะขึ้นมาเป็นเกียรติค่ะขอมาลัยมงคลให้กับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณพ่อค่ะนาวาอากาศโทพีรพัฒน์สุตันตานนท์และคุณแม่สมใจสุตันตานนท์ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพ่อและคุณแม่ด้วยค่ะ และฝ่ายเจ้าบ่าวค่ะขออนุญาตเรียนเชิญพันเอกสุภกรสุขใสและคุณแม่ธัญรัตน์นวกุลศิริศักดิ์ขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้งสองท่านด้วยค่ะ
I will make you, I will make you mine. Ooh, I swear to always fight for us, and I swear no one can touch this love.
หนึ่ง สองสามค่ะ
Oh, I will make you,
ใครหอมใครก่อน
I will make you mine.
เจ้าบ่าวไหนหอมเจ้าสาว
For always.
Do you hear me? I'm talking to you across the water, across the deep blue ocean, under the open sky. Oh my, baby, I'm trying.
Boy, I hear you in my dreams. I feel you whisper across the sea. I keep you with me in my heart. You make it easier when life gets hard.
Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again.
พร้อมไหมคะ พร้อมนะ นับ
It takes
สอง
love like this.
มี
Every time we say goodbye,
นับหนึ่ง
I wish we had one more kiss.
สองสาม
I wait for you.
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีของเราด้วยค่ะ เชิญนั่งบนเวทีเลยจ้ะผู้โชคดีของเรา เรียนเชิญเลยค่ะ คนสวยคะชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อแอนค่ะ
ชื่อแอนชื่อแอนนะ คำถามนี้นะคะต้องโดนถามแน่นอน โสดไหมคะ
โสดค่ะ
นี่โสดด้วยโสดสนิทไหมคะ
สนิทค่ะ
สนิทด้วยขอเสียงปรบมือให้กับคุณแอนด้วยค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณแอนค่ะได้กล่าวอวยพรนะคะให้กับคุณป้อมแล้วก็คุณ May สักนิดนึงค่ะ
ขอให้น้องคนนี้มีความสุขมากๆ เห็นมาตั้งแต่แบบ อายุน้อยๆจนตอนนี้แบบเป็นฝั่งเป็นฝา มีความสุขกับผู้ชายคนนี้ คนเดียว
เออ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้คุณแอนอีกหนึ่งครั้งค่ะ
Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. Lucky we're in love in every way. Lucky to have.